สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสะพูสะคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ากลับมาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆกันเด้อจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญแอดจิ้มพารวยต่อโดยแนวทางคู่โตดบนเนาะจ้าแล้วก็หวยล๊อคกองฉลากเนาะพี่น้อง ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมนะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดสามโตที่ให้ก็คือเก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าสามห้าต่อด้วยแนวทางชุดสองโตแปดห้าและเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อชุดสองโตที่เน้นให้ก็คือหนึ่งห้า สองห้า เก้าสามและเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งห้า สองห้า เก้าสามและเก้าห้าเบิ่งแล้วก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้จักใบสองใบเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะเพิ่นเน้นให้แล้วแดงๆนะพี่น้องแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ไปต่อกันที่แนวทางของแอดจิ้มพารวยเนาะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแอดจิ้มเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามตัวบนสามเจ็ดหก สี่หกแปด เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์และสามหกสี่เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทางชุดสองโตหนึ่งสี่ สามเจ็ด หกแปด แปดศูนย์และหกสี่นะจ๊ะชุดสองโตหนึ่งสี่ สามเจ็ด หกแปด แปดศูนย์และหกสี่ชุดสามโตสามเจ็ดหก สี่หกแปด เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์และสามหกสี่นะจ้าแนวทางสองโตบนล่างหนึ่งสี่ สามเจ็ด หกแปด แปดศูนย์และหกสี่แอดจิ้มพารวย ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดโกเนาะจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมเนาะจ้าชุดสองตัวล่างเพื่อนให้แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่งและเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่งและเก้าสองแนวทางแอดโกจดไปเบิงแคปเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันที่แนวทางของคู่โต๊ดบนเนาะจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคม คู่โต๊ดบนเพิ่นให้เก้าห้าและเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อชุดที่หนึ่งเพิ่นให้เก้าห้าและเก้าหกคู่โต๊ดบนเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนเช่นกันเนาะจ้ะเพิ่นให้สี่แปดและสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่แปดและสี่เก้าอย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้กันนำเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่หวยล๊อคกองฉลากกันต่อเด้อจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมพี่น้อง ตัวเลขก็คือเจ็ด หกสาม แล้วก็เจ็ดหกสี่ได้อพี่น้องเด้อเจ็ดหกสามและเจ็ดหกสี่ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างสามสองและสามแปดเด้อจ้ะสองตัวล่างสามแปดและสามสอง สองตัวบนหกสามและหกสี่เด้อพี่น้องเด้อสองตัวบนหกสามและหกสี่แนวทางหวยล๊อคกองฉลากแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญแอดจิ้มพารวยหรือว่าแนวทางคู่โตดบนเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า